สุคีตมาณพ เป็นนักเลงหัวไม้ ขี้เหล้า เจ้าชู้ เดิมเป็นคนใช้ชีวิตเสเพ เจ้าชู้ ไม่เคารพศาสนา วันหนึ่งมาเจอพระพุทธเจ้าแสดงธรรม และสำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำ ขออุปสมบท และภายหลังได้บรรลุธรรม สุคีตมาณพ เป็นบุคคลในพุทธประวัติที่มีเนื้อหาไม่มากนักในพระไตรปิฎกหลัก แต่เป็นคนพาลกลับใจที่ปรากฏในคัมภีร์อรรถกถา สุขิตะ แปลว่า ผู้มีเสียงไพเราะ หรือผู้พูดดี ส่วนมาณพ แปลว่า ชายหนุ่มผู้เป็นพราหมณ์หรือนักศึกษา พื้นเพเดิมของสุขิตะ สุขิตะเป็นชาวเมืองสาวัตถี เป็นผู้ใช้ชีวิตเสเพ ชอบเที่ยวกลางคืน เจ้าชู้ ดื่มเหล้า เล่นการพนัน และพูดจาหยาบคาย มีชื่อเสียงว่าเป็นนักเลงคนหนึ่งในเมือง ณ เมืองใหญ่แห่งหนึ่งในชมพูทวีป ที่มีผู้คนเคร่งศีล แต่ก็ยังมีบางมุมมืดของชีวิต ผู้คนที่เต็มไปด้วยความหลงผิด ชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่า สุขิตะ ผู้คนเรียกเขาว่านักเลง ชายผู้ใช้ชีวิตเสเพ ดื่มเหล้า เจ้าชู้ เล่นการพนัน และไม่เคยสนใจสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ
สมณะลันหล่อจะสอนให้ข้าหยุดเหล้า
เสียงหัวเราะของเขาดังไกลเหมือนจะท้าทายความดีงามของโลก สุขิตะพูดจาเยาะเย้ยพระที่เดินผ่านหน้า จนกระทั่งวันหนึ่ง สุขิตะเดินหลงเข้าไปใกล้พระเชตวันวิหาร ขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมแก่หมู่ญาติและชาวบ้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขานั่งลงข้างหลังอย่างไม่ใส่ใจ โอภาสแห่งปัญญาย่อมส่องทางแก่ผู้มืดบอดในใจ ผู้ใดรู้ทันความหลง ย่อมปล่อยมือจากกองทุกข์ทั้งปวง สุขิตะได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเน้นเรื่องกรรม ความไม่เที่ยง และการปล่อยวาง ได้กระทบใจของเขาอย่างลึกซึ้ง ประโยคธรรมะนั้นกลับไม่เหมือนคำพูดทั่วไปในหูของสุขิตะ มันสะกดลึกลงไปในใจ เหมือนมีแสงเล็กๆ จุดขึ้นในความมืดมิด เขาเริ่มนึกถึงชีวิตที่ผ่านมา ความเจ็บปวด เจ็บช้ำ ที่เขาทำกับคนรอบข้าง คำโกหก น้ำตา และความว่างเปล่า เขารู้สึกสำนึกผิดในพฤติกรรมของตนเองทั้งหมด ราวกับมีแสงแห่งปัญญาไหลบ่าเข้ามาในจิตใจ เขากลับใจในทันที เขาขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ วันนั้น สุขิตะลุกขึ้น เดินเข้าไปหาพระพุทธเจ้า คุกเข่าลงเบื้องหน้าด้วยน้ำตาไหลอาบแก้ม
พระองค์เจ้าข้าโปรดรับข้าไว้เถิดข้าอยากเปลี่ยนชีวิต
พระพุทธเจ้ารับเขาไว้เป็นภิกษุในทันที จากชายผู้ที่ไม่เคยถือศีลข้อใด กลายเป็นพระสุขิตะเถระ และตั้งใจฝึกฝนอย่างหนักอย่างไม่ท้อ ในยามเช้าพระสุขิตะเดินบิณฑบาตด้วยความสำรวม ในยามค่ำเขานั่งสมาธิใต้ต้นไม้ และเฝ้าพิจารณาชีวิตที่เคยหลงผิดด้วยใจสงบ ด้วยความเพียรที่แรงกล้าและความสำนึกในกรรมเก่า พระสุขิตะเถระได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาไม่นาน จิตของเขาหลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการทั้งปวง ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหลง ไม่มีเครื่องเศร้าหมองเหลืออยู่ คนที่เคยถูกตราหน้าว่านักเลง บัดนี้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นเนื้อนาบุญของโลก สุขิตะคือเครื่องพิสูจน์ว่า ไม่มีใครเลวเกินจะเปลี่ยน หากใจเปิดรับแสงธรรม พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า แม้น้ำหยดลงทีละหยด ยังเต็มโอ่งฉันใด บุญก็สะสมได้ด้วยการทำความดีครั้งละเล็กละน้อยฉันนั้น สุขิตะ ชายผู้เคยใช้ชีวิตผิดพลาด แต่ด้วยการฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ไม่มีใครสายเกินไปที่จะกลับใจ เพียงแค่เราหยุดฟังเสียงธรรมะ และเปิดใจให้กับการเปลี่ยนแปลง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องสุคีตมาณพ คนที่เคยชั่วลึก เมื่อได้พบแสงธรรม ก็อาจเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าคนที่ดีแต่ไม่จริงใจ ธรรมะมีพลังพอที่จะเปลี่ยนนักเลงให้เป็นพระอรหันต์ได้จริง ไม่ว่าชีวิตเคยผิดพลาดเพียงใด ถ้ามีสติเปิดใจฟังธรรมก็ยังมีโอกาสใหม่เสมอ
การก้มหัวเพราะถูกบังคับนั้นไม่ดีเลย
ข้าหมายถึงว่า หากไม่รู้สึกนับถือการก้มหัวให้คนที่
ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าเข้าใจ
ข้าก้มหัวให้คนที่ไม่ธรรมดาเท่านั้น
เจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องดาบ เจ้าเคยตีดาบเองหรือเปล่า
ข้าเป็นเจ้าชาย ทำไมข้าต้องตีดาบเอง
ใช่ คนเป็นเจ้าชายไม่จำเป็นต้อง ทำอาวุธขึ้นเอง แต่ว่า ตอนที่ช่างตีดาบของเจ้า เอาดาบมาให้เจ้านั้น เจ้าเดาคุณสมบัติของมัน ว่าดีหรือไม่ดีได้ยังไง
ด้วยการดูที่คมดาบ ด้วยการใช้มัน และวัดความเร็วของมัน
แปลว่า เจ้าจะไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น ถ้าไม่ได้ทดสอบ
ใช่แล้ว
ถ้ามีแสงแดด เจ้าจะวัดความร้อนได้ยังไง
มันก็บอกยาก
ไม่ยากเลย มันง่ายมาก ของทุกสิ่งทุกอย่างตามธรรมชาตินั้น จะรับเอาความร้อน เท่าที่มันต้องการ รวงหญ้ารับเท่าที่มันต้องการ ทานตะวันรับเท่าที่มันต้องการ ต้นตาลรับเท่าที่มันต้องการ
แต่ว่าต้นตาล มีแต่จะสูงขึ้น เพื่อขึ้นไปรับแสงแดด
เจ้าพูดถูกต้องแล้วล่ะ มันมีพลังมหาศาล เพราะงั้นต้นตาล มันจึงสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นแปลว่า กฎของธรรมชาติคือการเติบโต